กราบข้อศอกเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านนะครับพบกับผมนาย guardian เดียนนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า A Walk in the Dark นะครับกับเลเวล35 เริ่มเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความไปบ้ากันเถอะ ใจเย็น แม่นะครับ ไม่โอ้ไอ้สัส เอากันงี้เลยเหรอ ชิบหายละ ไม่ โอ้ยเฮ้ยกูรีบไปไหนกูเฮ้ยสัตว์ เฮ้ย เจ็บ ขึ้นลงขึ้นลงโอ้ย ต้องเร็วกว่านี้อีกเหรอวะ โอ้ย ใจเย็น 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11โอ้โอ้โอ้ โอ้ยสัตว์ มันไม่ได้ง่ายเลยครับ ขึ้นลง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 ขึ้น ลงขึ้น ลง ขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นลงโอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลยสัสโอ้ my god เฮ้ยจุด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 โอ้ยเฮ้ย ผมว่า part เนี้ยขอเลเวลนี้เลเวลเดียวพอนะ ใจเย็นใจเย็น ขึ้นลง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 ขึ้นโอ้เชยกดเร็วไปเหรอวะ กล่องไม่เก็บแล้วเนาะเฮ้ยเฮ้ย โอ้เชย โอ้ย พ่อแก้วแม่แก้วช่วยอวยพรลูกช้างด้วยขึ้นลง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  โอเคโอเคไปไป ไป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  ไปไปโอ้โห เชี่ยล่างบนมันจะง่ายกันวะลองไปล่างแล้วกัน ขึ้นลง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 ขึ้นโอ้ เชี่ยเอ้ย ทำส้นตีน โอ้ยสัส ไอชาติแมว part นี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับผม <laughs> ขึ้นลงขึ้นขึ้น ขึ้นลงโอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอ้โหสัตว์เอ้ยยัดแค่ โอ้ยชาติแมวไอ้แมวเซาไอ้สีสวัสดไอ้สันดานเป็ดไอ้กระเพาะแพะ เฮีย ครับ โอเคโอเค ใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลงขึ้นแล้วก็ลงไปก่อน ขึ้นลงขึ้น โอเค ลงขึ้นโอ้ย ใจเย็นใจเย็น ขึ้น ลง ขึ้นลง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 ลงขึ้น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 ไอ้เหี้ยเอ้ย ไป ไปไปไป ลงขึ้นโอ้ยเหี้ยขึ้นแล้วไปไหน ขึ้น ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้น ลงขึ้น ลงขึ้นโอ้ย ไอ้เหี้ย ข้างล่างง่ายกว่าวะ ขึ้นลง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 ขึ้นขึ้น โอเคโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นลง ว้าย ทำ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  โอเค มูวี่ มาถึง บ้าน งั้นเหรอ นรกอีกแล้วสินะ เสียงไม่น่าเสียงมันไม่น่าเลยนะ ฮึบ
ฮะจับ
เยี่ยม
ฮะจับฮะจับ
โอ้โหไอสัตว์
ฮับ
โอ้เชียเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเชียเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคเยี่ยมยอด โอ้โหแม่เจ้าโว้ย เดี๋ยว ฮึบ
ฮับฮับฮับ
โอเคเยี่ยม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  โอ้
ฮับ ฮับ
โอ้ โอเคต้องไต่ขึ้นไปยาวๆนะโอเค ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบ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  ฮึบจ้ะ
โอเค
ฮึบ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 จ้ะ
โอ้ย โอ้โหปวดแตดเลย เห็นอย่างนี้แตดสั่น เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ โอ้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 ขึ้นไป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 ขึ้นโอ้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  บ้านเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮึบจับจับ เยี่ยม ยึบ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  ยึบยึบเฮ้ยจับ โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห หูขาดเยียบยอด ฮึบปึ๊บเชี่ยไม่เชื่อ เฮ้ยเชี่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 ย เชี่ยแล้วไงไม่เก็บแม่งหรอกสัส เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ย โอ้ โอ้โห สาบานด้วย โอ้โหซ้ำเติมกันเข้าไป กี่ชีวิตก็ไม่พอจริงเกมเฮียนี่ <laughs> กูพอแล้วพักได้ไหมครับ part นี้นะฮะสั้นๆสั้นมากนะครับ ขอกำลังใจให้เดียนด้วยนะครับ โอเคโอเค เฮ้ย โอเค ไอ้ไฟ เฮ้ยโอ้โห ใจเย็นใจเย็น ฮึบโอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ โห เอาผ่านด่านก็พอแล้วเนี่ย โอ้โห จะลองเก็บเหรอ จะเอาจริงเหรอครับ แมวหรือล็อกแมนวะไม่เอาแม่งแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเชี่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 ยเอากำ โอเค ขึ้น เยิบ โอเค แม่อันนี้มันง่ายนี่หวะ กำ โดดโง่ๆ เสียบไปดิ กลางลำตัวนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลเยี่ยม รอดครับปึ๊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 บโอ้ย โดนก็ไม่ได้เหรอวะโอเคเลิศ โอ้โห นะครับ ลง ลง ขึ้น ฮึบโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม อะไรของมึงเนี่ย นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย โอ้โหสันดานเป็ดไอ้กระเพาะแพะไอ้สะดือหมาไอ้จังไรแมว
ฮับฮับโอ้
ชิดแค่ ขึ้น ลงโอเค ขึ้น ลง เยี่ยมครับผม เหมาะสมกับท่าน สเต็งเวอร์แล้ว กูระเบื่อมึงจริงๆอีแอเรียน ชิบหายละเอ้ยโอเค โอเคโอเค เยี่ยม แลมเป็ด ย้อนกลับมาย้อนกลับมา จงย้อนกลับมาอุ้ย ไอสัตว์เอ้ย โอ้ my god โอเค โอเค โอเคเยี่ยมมากครับพี่น้องพ้องฝูง ต่างมาดูกูตายสุขสันต์ เยี่ยม ไปต่อครับไปต่อ กำ อะไรมันง่ายๆก็ต้องเก็บสิครับ ใช่ไหมใช่ไหม วิ่งครับวิ่งเดียวนั่นไงครับพี่น้อง เชี่ยมันยากโอ้โห อะไรของมึงวะ แอเรียน โอ้โหเต็มเต็มโดนเข้าไปหอยขาด โดนเข้าไปกลางจิมมี่เลยครับเมื่อกี้นี้ นะครับจิมมี่พังเลยทีเดียวนะฮะ เยิบ โอ้ กูเข้าไปโดนทำไมครับพี่น้อง ยืบ ยืบ โอเค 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 โอ้โหถ้ามึงจะเยอะขนาดนี้นะ ไม่ส่งไม่ถามกูเลย ยิงมา เยี่ยม เยี่ยม ไปละบาย ถ้ามึงจะยิงอย่างนี้นะ จะยิงกันขนาดนี้ ไม่ต้องถงไม่ต้องถามแล้ว ยิงมายิงมาอีกยิงมาอีกกำบายไอ้สัตว์ Come on baby โอเค มันไม่ได้ไงมันต้องเอ้ยยังไงวะเนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างไปข้างล่างโอเค โอ้ เชย กระบาลนับขาด กระบาลแยกแล้วเมื่อกี้นี้ ฮึบโอเค โอเค กำ ถึงไหนวะ ไม่น่าจะโดนตัวนะ โอเค โอเครอดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาจะเอาจะ เอาจะ กำ ก็ใช้ได้อยู่นะ ลงไปสิครับนั่นไงครับผ่านท่ามกลางความเวิ้งว้าง เยี่ยม เดอะเฮาอีกแล้ว แมวอีกแล้วนะครับ อุ้ยกำ เฮ้ย เอ้า มึงเล่นงี้เหรอ โอ้โหพระเจ้าจง อะจ๊บ กลับไปอุ้ย ด้วยความที่อยากจะเก็บไอ้ เด้งขึ้นไปแมกนัม จงกับหัวจงเด้งนะครับไม่เอาแม่งแล้วนะครับ ไม่เอาแม่งแล้วไปดีกว่านะครับ bye bye เฮ้ย what the fuck ขึ้นไปไงวะ โอเค โอเคเต็มๆเลย เฮ้ยจะ โอ้โหเยี่ยม เยี่ยมสิครับ เฮ้ย เด้งขึ้นไปแมงนัม โอเค ไวสัตว์อะ เฮ้ยจับ โอ้ เชี่ย สุดๆอะเฮ้ยจับ แบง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  กำ โอ้โหกลางลำตัวเลย เย็ดเข้เฮ้ยจับ เฮ้ย โอ้โหเฮียนแม่นนี่แม่ง จังไรเอ้ย กูไม่เอาแม่งหรอกนะครับ ยังไงดียังไงดียัง ฮึบ อุ๊ย มันไม่ใช่ว่ะนายโอ้แย่แย่แย่
ฮึบ
โอ้
ฮึบ
โอเค โอ้ไม่ มันไม่ใช่อย่างนี้สิครับ โอ้โหเคี้ยแม่น กูไม่เอาแม่งแล้วไอ้เคี้ยเนี่ย เมื่อกี้ก็จะพยายามไปเอาอยู่นะ โอ้โหไม่ใช่ ไต่กำแพงหาพ่อเธอหรือนะครับ เป็นแมวนะครับไม่ใช่สาคูนะครับ กูโกแล้วกูโกแล้วโกแล้วเรียบร้อย โอ้โกแล้วเยี่ยม เยี่ยมที่สุด เยี่ย อันนี้ไม่เยี่ยมอันนี้เยี่ยนะครับเยี่ย โอ้ใช่ ต้นหญ้า
ต้นหญ้าจับจับ
โอ้ my god
ฮับฮับ
พระเจ้า โอ้ถึงก็คัน โดนแม่ง ตายซ้ำตั้งซาก เฮ้ยไม่ใช่ดิครับ โอ้ย อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยจะ
จับ
โอ้โหเฮ้ย ลงมา หนึ่ง ไอ้เฮ้ยมันกดไม่ทัน ฮึบ เกาะเข้าไปแดกหญ้าแดกหญ้าเหอะนะครับ แดกหญ้าแดกหญ้าแดกหญ้า เฮ้ยจึ๊บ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 โอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยจึ๊บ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 โอ้ย มันต้องไต่สองสามจึกอะ เต็มเต็มบ้องเลย เอ้ยเฮ้ย ทำไมไม่เด้งกลับวะ กำ ขึ้นโอ้ย ปุ่มมันกดไม่ค่อยติดยังไงวะหรือว่ามันโอ้มา เฮ้ยจะ โอ้ชา โอ้ไม่
ฮับ
โอ้โหพระเจ้า คุณพระ นะครับ ต้องบอกกันว่าคุณพระเลยทีเดียวนะฮะ อย่าเพิ่งกระตุกได้ไหม ผมอยากถามว่า frame rate เป็นส้นตีนอะไร จะตกหาพ่อเธอหรือ ใจเย็นใจเย็น โอ๊ย ฮึบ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 โอเคไม่เลยฮึบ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 โอเค ฮึบ ฮึบโอ้ยเฮ้ย ฮึบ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 โอ้ย ไม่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  บ้านแห่งความเหี้ย ก็ยังอุตส่าห์มาบินนะ โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย โอ้ย ทำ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  ส้นตีนเหอะ สาบานได้ว่านี่บ้าน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีเข้าใจไหม กำ กำ จะพะเจ้า โอเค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 โอ แบดครับ ใจเย็นๆครับแบด กูก็ด้วยนะ เข้าสู่โหมดใจเย็น โอเคมาท่านผู้ชมทั้งหลาย ผมจะมาทีเดียวผ่านรับรองว่าเทพนะครับไม่เคยเห็นใครเทพอย่างนี้มาก่อนท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นเลย ผมเป็นเทพนะครับนั่นไงตายคาเทพ <laughs> นั่นไง โอเคกูเทพมาก เข้าใจยัง นะครับ ขั้นแรกโดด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 ดิครับโดดดิครับโดดดิครับโดดดิครับไปขึ้นไปเลยเด้งไป ขึ้นไป ขึ้นไป มันโดดสูงไปเหรอวะ ยืบ โอเคเยี่ยม ไม่ต้องโดดไอ้นั่นด้วยวะ เฮ้ยเจ้าป่าอาชาอาชาอาชาเยี่ยม อาชา โอ้ โอ้ เฮ้ย คังแดกแล้ว คังแดกแล้วขอเอาโป้เม็ดหนึ่ง โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจผมขอบคุณมาก The Cave แล้วนะ The Cave อีกแล้วเหรอ ไปเถอะ เฮ้ย ยังไง กูผ่านได้ไงกูผ่านได้ไง เมื่อกี้กูผ่านได้ไงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อก็สติยังดีสติยังสมประกอบอยู่นิดนึง นะครับนะครับนะครับ นานี่ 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 เอาจริงเหรอครับ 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 ขึ้น อ้อ โอ้โหพระเจ้า คุณพระนะครับ51แล้ว พักเถอะนะครับจะได้ไม่เป็นภาระเหนื่อยมาก นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับก็จะพยายามเล่นให้ครบหมดทุกด่าน ไม่ต้องพยายามหรอกเล่นครบแน่แต่ว่าจะจบเมื่อไหร่ เหนื่อยมาก นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทั้งหลายที่ไปให้กำลังใจนะครับก็ติดตามเจอกันใหม่ part ที่4 bye จ้า